พวกเองเนี่ยมีนิสัยอ่อนโยน รัก เขาเรียกว่ามีนิสัยอ่อนโยนเนี่ยเหมาะสมกับศาสนาพุทธแล้วแหละเหมาะสมกับศาสนาพุทธแล้วแหละ อย่างนั้นก็นับถือศาสนาพุทธไปเดี๋ยวพระสงฆ์องค์เจ้านี้เนี่ย ท่านก็จะเดินทางมาเผยแผ่พุทธศาสนา พอถึงวันนั้นเนี่ยก็ค่อยถือศีลถือธรรมไปตามคำสอนของท่านนะ แล้วต่อจากนั้นก็ทนุบำรุงพุทธศาสนานี้ให้เจริญรุ่งเรือง ทีนี้จริงๆท่านก็ไม่พูดอยากจะให้เจริญรุ่งเรืองหรอก พวกทวยเทพเทวดาหรือว่าฟ้าประทานเนี่ยท่านก็ไม่ได้ประสงค์พอที่ต้องการอยากจะให้ เขาเรียกว่าให้ศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองหรอกนะเพียงแต่แค่ว่าเขาพูดไกลๆเนี่ยนะพูดไกลๆเนี่ยพวกทวยเทพเทวดาเขาพูดไกลๆว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเชิญเนี่ยศาสนาพุทธและภิกษุสงฆ์เนี่ยเดินทางมากรุงศรีอยุธยา แล้วก็ให้พวกคุณทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเนี่ยช่วยกันทนุบำรุง ภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนาเนี่ย ให้มีความตั้งมั่นสถิตเอาไว้ในกรุงศรีอยุธยา ทีนี้ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปรากฏขึ้นมาว่า อัครสาวกก็ดี และบุคคลผู้ทนุบำรุงพุทธศาสนาก็ดีแต่ละคนแต่ละคนก็ดีเนี่ยโอ้โห พอเรามาอ่านพุทธประวัติจริงๆนะแต่ละคนก็มีบุญกุศลมากมายมหาศาลนะ มากมายมหาศาล ความ เขาเรียกว่าความรู้ความเข้าใจในพุทธ ในพระไตรปิฎกนี่เองเป็นเหตุทำให้ญาติโยมเนี่ย ในกรุงศรีอยุธยานั้นๆเนี่ยกลายมาเป็นการพัฒนาทุ่มเทปัจจัยเงินทองข้าวปลาอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นการสร้าง วัดก็ดีเนี่ยเอามันติดกันไปเลยยิ่งใหญ่ไพศาลไปเลยเอาให้มันเกิดความสวยงามไปเลย นั่นมันสืบเนื่องมาจากว่าทวยเทพเทวดาเนี่ยเขาก็ไม่มีนะเขาเรียกว่าเขาไม่ประสงค์ที่อยากจะสร้างวัดให้มันยิ่งใหญ่ แต่ในหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยในหลักของพระไตรปิฎกนั้นเนี่ย ได้อ้างอิงคำว่าเอกตคะ และคำว่ากษัตริย์องค์นั้นกษัตริย์องค์นี้ และพุทธบริษัททั้งหญิงทั้งชายเนี่ยในสมัยโบราณนั้นเนี่ย นำมาเปรียบเปรย ให้บุคคลที่ว่ามีความศรัทธาศาสนาพุทธเนี่ยในกรุงศรีอยุธยาได้เข้าใจ วัดนี้เนี่ยมันเป็นอานิสงส์ของบุคคลผู้ไปอ่านแล้วเนี่ยเกิดความเข้าใจในอานิสงส์ของเอกทัคคะ และของพุทธบริษัททั้งหลายในสมัยนั้นเนี่ย เกิดมีความภาคภูมิใจว่า คนนั้นก็อยากเป็นเอกตคะคนนี้ก็อยากเป็นอรหันต์ผู้มีฤทธิ์คนนั้นก็อยากเป็นอัครอภิมหาบารมี หรือว่ากษัตริย์หรือว่าเศรษฐีต่างๆก็เลยเป็นเหตุทำให้ ความศรัทธาเนี่ย ของคนในสมัยโบราณนั้นมันยิ่งใหญ่ไพศาล มองไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนก็มีแต่วัดวาอาราม ใหญ่โตมโหฬารเลยหลังคาติดกันก็ยังมีนะหลังคาติดกันก็ยังมีเลย แต่ในขณะเดียวกันนี้เนี่ยเขาบอกว่าความสวยงามความเจริญเนี่ยมันก็ซ่อนความหายนะเอาไว้ในตัวเดียวของมันเขาเรียกว่า ในวัตถุนั้นๆเนี่ย เพราะอะไรเป็นต้นเหตุ ก็ดังที่พูดออกมาแล้วเราว่าหนึ่ง สัตว์โลกเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์ในการเสมอเหมือนทุกตัวตนหรอกนะ มันไม่ได้มีความสมบูรณ์หรอก ขนาดควายสองตัวไอ้ทรพีก็ทรพาเนี่ยมันยังอยู่ร่วมถ้ำกันไม่ได้มันจะต้องฆ่ากันตายไปตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลก ทั้งที่ว่ามันจะไปฆ่ายมทูตให้มันตายแล้วมันก็จะได้อยู่แบบสบายอกสบายใจเปล่าเลยมาฆ่ากันเอง จนเป็นเหตุทำให้ยมทูตได้บอกไว้ว่ากูบอกมึงแล้ว มึงไม่ต้องไปยิ่งใหญ่ไพศาลอะไรนักหรอก กฎกูให้มึงมาเนี่ยอยู่แค่นี้เอง ไม่ว่ามึงจะเป็นยังไงมึงก็ต้องแก่ตาย มันหนีไม่พ้นหรอก มันก็เลยกลายมาเป็นว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เลยถูก ทำให้ ความเจริญรุ่งเรือง ความสวยสดงดงามในท่ามกลางของความศรัทธาเนี่ยของคนทั้งหลายเนี่ยที่ตายเต้าอยากจะไปเป็นพุทธเจ้าบ้างอยากเป็นเอกทัคคะบ้างอยากจะเป็นอัครสาวกส่วนใดส่วนหนึ่งบ้างเนี่ย ที่มันสร้างที่มีวัตถุอย่างสวยงามแล้วเนี่ยกลับกลายมาเป็นว่าทำให้คนมีความอิจฉาริษยา หันกระบอกปืนใหญ่ๆมาเลยเอายิงไปเลยปีวันนี้เอายิงมัน500ลูกไปเลยพรุ่งนี้ยิงอีก 1,000 ลูกไปเลย ยิงอีก 1,000 ลูกไปเลย ปรากฏขึ้นมาว่ามาพูดไปพูดมาช่างเนี่ยนะมันก็ไม่ได้มายิงกับเราหรอกไอ้งัวควายมันก็ไม่ได้มายิงกับเราหรอก มันก็ไม่ได้มายิงกับบุเรงนองหรอกนะ ช่างมันก็ไม่ได้มายิงช่างนี่มันก็ยืนเลย กระดิกตีนกระดิกหางอยู่เลยแหละกระดิกตีนกระดิกหางอยู่เลย มันอาจจะมีความคิดเหมือนกันบอกว่าเอ้ยกษัตริย์เอ้ยอย่างเงี้ย บุเรงนองเอ้ยเนี่ยมึงไม่ต้องไปยิงเขาหรอกเนี่ย ไม่ต้องไปยิงเขาหรอก หน้าดำคำเครียดอย่างนี้หน้าแก่ขนาดเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยนะอีกไม่นานหรอกนะเว้ย จากนู่นเดินทางมาเนี่ยจากพม่าเดินทางมาไทยเนี่ยก็แก่ไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็มาวางแผนน่ะยิง ไอ้กรุงศรีอยุธยาเนี่ย แล้วก็วางแผนยิงไงกรุงศรีอยุธยานี่ก็แก่ไปอีกครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ไปปั๊บนี่ก็จะเดินทางกลับจากกรุงศรีอยุธยาไปพม่าไอ้นี่ก็แก่ไปครึ่งหนึ่งแล้ว พอไปถึงวังแค่นั้นแหละเมียมึงอะนะเมียมึงนะหาผัวใหม่แล้วนะเพราะร่างกายมึงมันโทรมเกินไป กูนะกูทำนายมึงเอาไว้อย่างนี้นะมึงไม่ต้องไปดูอย่างใครเดี๋ยวกูจะทำนายให้มึงเองเนี่ย ไอ้ช่างเนี่ยมันคงจะมีความคิดอย่างนี้แหละนะมันก็มีความคิดอย่างนี้แหละ มันไม่ต้องไปเห็นอะไรหรอก เดินทางมานี่ก็แก่ไปครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็มาตั้งทัพวางแผนจะฆ่าไอ้พวกคนกรุงศรีอยุธยาให้ตายไอ้นี่ก็แก่ไปอีกหนึ่งแล้วนี่แก่ไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ หลังจากรบกันเสร็จปั๊บเอาก็เก็บสัมภาระไปแล้วล่ะเก็บสัมภาระไปแล้วไอ้ทหารคนไหนมันแขนขาดขาขาดมันจะตายใครมันย้วยนี่นะเป็น ผีเฝ้าไอ้กรุงศรีอยุธยาอยู่อย่างนี้แหละไม่เอาไอ้มูไม่เอาไอ้ลูกน้องกลับหรอก ก็ไปอย่างนี้แหละไอ้เดินทางกลับไปก็จะไปถึงนั่นนะมันผ่านโอ้โหภูเขาจะขนาดไหน ไอ้ภูเขาก็สูงไอ้ป่าไม้ก็มากไอ้ยุงลายก็เยอะ ไอ้ไข้มาเรียก็มากไอ้ฝนตกอีกฟ้าร้องอีกแก่เข้าไปอีกแล้ว เลยเป็นเหตุทำให้ว่า ก่อนนี้แหละเลยเป็นเหตุทำให้ ผลสุดท้ายปรากฏขึ้นมาว่าวิบากกรรมเหล่านี้เนี่ย วิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำนี้แหละมันเลยเป็นเหตุทำให้ เขาเรียกว่าพม่าหรือว่าเมืองของบุเรงนองเนี่ยมันเกิดการล่มสลาย เกิดการล่มสลายเนี่ยมันล่มสลายแบบไหนเนี่ย มันล่มสลายได้อย่างไรมันล่มสลายได้นะเขาเรียกว่าแยกออกมาแล้วมันมีอยู่3อย่างด้วยกันหนึ่งทำลายในสิ่งที่ฟ้าประทานให้กับชาวโลกเนี่ย ทำลายในสิ่งที่ฟ้าประทานให้ กับอันที่สองก็คือตัดรอนไม่ให้คนเนี่ยพัฒนาตัว ก้าวเข้าไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น เมื่อทำลายวัดไปแล้วเนี่ยมันจะไปสวดมนต์ที่ไหนล่ะพระพุทธรูปนี้เนี่ยก็แขนหักขาหักแล้วเนี่ยแล้วจะไปนั่งเอาแล้วจะไปเอาพระพุทธรูปที่ไหนมาเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มีหรอก ไม่มีแล้ว แล้วความศรัทธาที่ในสมัยโบราณเอาทองคำมาหุ้มมาห่อขึ้นมาเนี่ยปรากฏขึ้นมาว่าไอ้พม่ามันก็ลอกเอาไปหมดเลยไม่เหลือซากเลย อันไหนที่มันลอกมาได้มันก็ใช้ค้อนอีตุ้มนี่แหละทุบทิ้งเลย แล้วก็เอาทองคำนี่ไป ผลปรากฏขึ้นมาว่าการทำลายพื้นฐานเนี่ยของสัตว์โลกจะนำไปสู่การพัฒนาตัวไปสู่ที่สูงนี้เนี่ย มันคือกรรมหนักมันคือกรรมหนักมาก เลยเป็นเหตุทำให้บุเรงนองซึ่งมีอาจารย์ดีหลายต่อหลายคนนะ ไม่สามารถจะเอาศีลเอาสมาธิปัญญาของคำว่าอาจารย์นั้นเนี่ยมาค้ำบัลลังก์ของ บุเรงนองได้ ทำให้ราชวังของบุเรงนองเนี่ยล่มสลายไปโดยปริยายเลย โดยปริยายไป อันนี้คือเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคำว่าที่มาของคำว่าการล่มสลาย การล่มสลายมันล่มแบบในล่มในลักษณะว่า มันหนักเขาเรียกว่ามันมีวิบากหนักเกินกว่าที่ว่า สติปัญญาหรือว่าบุญกุศลที่สะสมเอาไว้แล้วในอดีตชาตินี้จะรับได้เนี่ยคือมันหนักเกินไป มันหนักเกินกว่าที่ว่าสิ่งเหล่านี้จะรับมันได้ ทีนี้พอแต่เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าการล่มสลายก็มี บางตำราเนี่ยก็ได้มา เขาเรียกว่ามาพูดคุยว่า มาบอกมาถามว่า เขาก็พูดเอาไว้เนี่ยในตำราเนี่ยตำราประวัติศาสตร์ว่า ราชวงศ์วรมันเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเนี่ยปราสาทก็ใหญ่โตเนี่ยพิลึกกึกกือเลยแหละใหญ่มากเลยแหละ ใหญ่ แต่เหตุไฉนเนี่ยมันถึงล่มสลายได้ไม่สามารถที่จะจับเข้าโครงออกมาได้ ในฐานะที่หลวงพ่อเองเนี่ย คือเป็นผู้เล่าเนี่ยก็ได้ยกเอาคำว่าหนึ่ง เมืองจะใหญ่จะโตยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีอยู่อย่างเดียวคือความอิจฉาริษยาอันที่สองก็คือว่า คนอิจฉาริษยานี้เนี่ยพอแต่ได้ความสมหวังในความอิจฉาริษยาไปแล้วเนี่ย มันคือการกระทำวิบากกรรมเนี่ยซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นฤาษีก็ดีไม่ว่าจะเป็นทวยเทพเทวดาชั้นสูงก็ดีไม่สามารถที่จะเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ของตัวเองเนี่ยมารองรับคำว่าวิบากกรรมที่ซิดนี้เนี่ย ไปกระทำในสิ่งที่ว่าศีลสมาธิปัญญานี่แบกไม่ได้หรอกมันหนักเกินไปมันหนักเกินไปวิบากตัวนี้มันหนักเกินไป เลยเป็นเหตุทำให้กรุงศรีอยุธยาก็พังไอ้เมืองของโบเรงนองก็ชิบหายไววอดไปเลยมีแต่ป่ามะพร้าวเลย ไอ้วงไอ้วังก็ไม่รู้มันไปอยู่อีท่าไหนอุปมามันเหมือนกับว่ากรรมมันสนองกรรมเนี่ยกรรมมันสนองกรรมแต่ถ้ามาพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่พอแต่เรามาเห็นความจริงแล้วเนี่ยเราจะกล้าทำบาปหรือไม่เนี่ยหรือว่าเราพอใจเนี่ยคิดว่า หลังจากที่ข้าตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันเถอะ สมบัติพัดกันชง มันอาจจะมีส่วนอยู่แต่การเขียนชีวประวัติเรื่องราวของ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นการเขียนความจริงนะ มันเป็นการเขียนความจริงว่า มันเป็นการเขียนความจริงว่าเมื่อก่อนเคยข้าเคยครองความยิ่งใหญ่นะแต่พอแต่สิ้นลมหายใจไปแล้วลูกหลานนี่บ้านแตกเสียแรงขาดเลยนะถูกไฟเผาขึ้นมาอีก ฆ่ากันอีรุงตุงนางขึ้นไปอีก มันเป็นภาพพจน์หรือว่ามันเป็นฮวงจุ้ยที่คนทั้งหลายคิดว่า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อาจารย์ก็ดีแต่เหตุไฉน คุณเหล่านี้ไม่สามารถรองรับวิบากกรรมได้วิบากกรรมมันสามารถทำลายตัวมันได้อะ ทำลายนะวิบากกรรมมันสามารถทำลายในสิ่ง ในบุคคลที่กระทำได้โดยไม่ต้องสงสัยอะไรเลยไม่มีฤกษ์ไม่มียามไม่มีปีไม่มีครุยเลยอะ ไอ้เมืองเหล่านี้เนี่ย ไอ้ตอนเวลาจะสร้างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ เป่าแตรสักกี่ลูกพราหมณ์ต้องใช้พราหมณ์แค่กี่คนเนี่ย แต่เวลามันจะล่มสลายจริงๆเนี่ยพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต้านวิบากเหล่านี้ได้เนี่ย เพราะอะไรเป็นต้นเหตุก็มีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันคืออย่างที่หนึ่ง ไปทำลายในสิ่งที่ฟ้าประทานเอาไว้ให้แก่ชาวโลกเพราะชาวโลกนี้เนี่ยมันจะต้องมีสารณะมันจะต้องมีที่ยึดมันจะต้องมีการพัฒนาตัว พัฒนาตัวพัฒนาใจนี้เนี่ย ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วยิ่งมาได้ฟังคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่สอนพุทธบริษัททั้งหลายในสมัยโบราณเขาเขียนขึ้นมาเนี่ย ในพระไตรปิฎกโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนี่นะ พูดก็พูดเถอะนะว่าบารมีก็ล้นเนื้อเหลือตัวเสียเหลือเกินนะ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คนเนี่ยที่ได้ฟังคำสอนขององค์สัมมาพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ยต่างก็ไม่นิ่งดูดายพัฒนาตัวขึ้นมาเลย จะหมดปัจจัยเงินทองเท่าไรจะเสียบ้านเสียช่องเสียที่เสียทางประมาณเท่าไรเลยเอาสร้างวัดวาอาราม ถวายแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเลียนแบบบิณฑกาเศรษฐีไปเลยนางวิสาขาไปเลยเลียนแบบไปเลยไม่ต้องไปสนใจหมดปัจจัยเงินทองมากเท่าไรไม่ว่า เกิดมาชาติเดียวเนี่ยยังไงก็ ขอหอบเอาคำว่าความสุขความสมบูรณ์ไปเท่านั้นก็พอ เพราะชีวิตของคนเรามันอยู่ไม่ถึง100 ปีเราคิดมากมันทำไมเนี่ย มันก็เลยเป็นเหตุทำให้กรุงศรีอยุธยาในครานั้นเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมามีเงินมีทองยิ้มแย้มแจ่มใส ขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาว่ากับ คิดมาคิดไปคิดไปคิดมาก็บอกยังว่าแหละอย่างพระเด่นนี่ก็ต้องมีมารอ้าว เมื่อมีมาร พระเด่นก็ต้องมีมารขนาดพระพุทธรูปนี้นั่งอยู่ในโบสถ์แท้ๆมีทองคำ หุ้มกายท่านอยู่เนี่ยมีคนก็ไปถวายเนี่ย ขโมยมันยังจ้องจะเอาไป เอาไปขายเลยนะเนี่ย เมื่อมีความงามมันก็ต้องมีความอิจฉาเนี่ยคู่กันมาเลยคู่กันมาเลย มันเป็นเรื่องมันก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าต้องอยู่คู่กัน มันต้องอยู่คู่กัน ฉะนั้นการล่มสลายก็ดี ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราอย่าไปพึงกระทำของสามอย่างนี้เนี่ยหนึ่ง อย่าอิจฉาริษยาในสิ่งที่ฟ้าประทานให้กับชาวโลก ถ้าอิจฉาริษยาอะไรนะอาจารย์ก็อาจารย์เถอะอรหันต์ก็อรหันต์เถอะฤาษีก็ฤาษีเถอะ ไม่สามารถจะเอาศีลสมาธิปัญญาของตัวเขาเองเนี่ยเอามาค้ำบารมีได้เอามาค้ำความหายนะเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาค้ำได้เพราะมันหนักเกินไป กับอันที่สองอย่าไปตัดรอน ผลบุญผลบารมีของบุคคลที่จะเกิดมาในภายหลังเนี่ยบางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าจะไปห้ามเขาทำไม ไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกเขาอยากจะเป็นพุทธเจ้าก็ปล่อยเขาไป เขาอยากจะเป็นเอกตคะก็ปล่อยเขาไปเขาอยากจะเป็นพระอะไร มหาจักรพรรดิก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปเลย เพราะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เนี่ยท่านไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าการเป็นมหาจักรพรรดินี่โง่นะมันเป็นการท่องเที่ยววัฏฏะสงสารยาวไกลจริงๆพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตเปล่าเลยพระพุทธเจ้าท่านก็เขียนเอาไว้นะเขียนเอาไว้ตามรูปแบบของพระพุทธเจ้านั่นแหละอธิบายเอาไว้ก่อน ใครมีนิสัยยังไงก็เอาไป ใครขี้เกียจขี้คร้านอยากจะเข้านิพพานก่อนก็ไปไม่มีใครว่า อันที่สองก็คือหมายความว่าอย่าไปตัดรอน อย่าตัดรอนอย่าตัดแข้งตัดขาอย่าตัดรอนผลเขาเรียกว่าบุคคลผู้จะมา ต่อยอดคือมาพัฒนาตัวนั้นเนี่ยเข้าไปสู่ ธรรมของพระพุทธเจ้าแบบสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าไปตัดรอนเขา ถ้าตัดรอนขึ้นมาฤาษีก็ฤาษีเถอะอรหันต์ก็อรหันต์เถอะไม่มีวิบากไม่มีบุญอันใดจะมารองรับได้ และมาข้อที่สาม คือมาข้อที่สามนี้ก็คือหนึ่งการมีศาสนาก็ดี คือการมีศาสนาเนี่ยการได้ เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าการได้มีอะไรก็ดีมันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก มันเป็นภาพหาดูได้ยากนะแม้แต่สวรรค์ชั้นดุสิตก็ยังไม่มีเลย แม้แต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ยังไม่มีเลย เพราะการจะมาทำคุณงามความดีเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะเขาไม่ได้ทำกันอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะ เขาจะทำกันอยู่ในแดนมนุษย์ เพราะแดนมนุษย์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าสามโลกธาตุจะต้องมาสร้างบุญบารมีเพราะมันจะต้องมาทดสอบบารมีเนี่ย อยู่บนสวรรค์ดาวดึงส์มันไม่มีหมานะงัวควายก็ไม่มีนะ แต่พอแต่มาอยู่ในโลกมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยอ้าวจะทำความดีเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปากแร่งปากกาปากหมาปากแมวเนี่ยมานินทาเนี่ยคุณจะทำใจได้ไหมอ่ะ พอถ้าเกิดมาในโลกมนุษย์จริงๆเอาปากหมาก็มีปากแมวก็มีนะเอาปากแร่งปากกาก็มีนะเขาก็คุยแขะไปอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นในโลกเขาเรียกว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นโลกที่จะต้องทำความอดทนให้มากที่สุดเลย จริงๆอยู่ เราเนี่ยเวลาเราทำบุญเราเอาเงินเรามาทำเนี่ยแต่ทำไมปากหมาปากแมวเนี่ยมันมาด่าเราได้ก็อย่างเขาก็บอกเอาไว้แล้วไงว่า คำว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นที่โคจรในการสะสมบุญทานบารมีมันเป็นการวัดตบะกันนะ เขาไม่ได้ไปวัดกันอยู่ที่ดาวดึงส์ซะที่ไหนดาวดึงส์เขาก็ไม่วัด ดุสิตนี่เขาก็ไม่ได้วัดหรอกมันเป็นการเสวยมันเป็นการเสวยบุญกุศลที่ ถูกจัดสรรมาแล้วจากอำนาจของบุญกุศลในแดนมนุษย์เขาก็ไปเกิดในที่ตรงนั้น ทีนี้อันที่สามเนี่ยความงดงามเนี่ยในท่ามกลางรอยยิ้มของปวงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าควรจะอยู่คู่กับโลกใบนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เท่าที่จะนานได้เนี่ย จงรักษาจงทนุถนอมสิ่งเหล่านี้เถอะอย่าไปตัดรอน อย่าไปตัดรอนอย่าไปให้ร้าย อย่าไปชิงชัง เพราะชีวิตของสัตว์โลกทุกตัวตนที่เกิดมาในโลกใบนี้เนี่ย นะ ก็อย่างที่ว่าแหละมันไม่มีใครหรอกที่อยากจะอยู่ในที่ต่ำๆก็อยากจะอยู่ในที่สูงๆแต่พุทธศาสนานี้เนี่ยท่านเกิดมาในดินแดนของสุวรรณภูมิก็ดีนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ย เจาะจงก็เพื่อต้องการอยากจะให้ชีวิตของสัตว์โลกนี้เนี่ย มีการพัฒนาและก็มีความสมหวังในสิ่งที่ตนเองเนี่ยหวังเอาไว้ในตั้งแต่อดีตที่ไหนมา ใครหวังแล้วมันยังทำสำเร็จไม่ได้อาก็มาต่อชาตินี้กันไป ในฐานะที่พระก็มีพุทธคำสอนก็มีพุทธเจ้าก็มีศาสนาก็ยังอยู่เต็มเปี่ยมเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก ความชิงชังความอยากมั่งอยากมีให้ซาก ให้เรามาหาคำว่าบุญกุศลก่อน ถ้ามันมีบุญกุศลแล้วอะไรมันก็มีหมดนั่นแหละมันก็มีหมดทั้งนั้นแหละ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างของคำว่า เกณฑ์ทหารมา500,000 คน เอาช้างมาประมาณ100 ตัว เอางัวบรรทุกทรัพย์ไอ้เขาเรียกว่าโภชนะข้าวปลาอาหารอาวุธมาอีก 400-500 ตัว ข้ามป่าข้ามเขาขึ้นมาโอ้ยลำบาก มาผ่านยุงลายมาผ่านดงงูจงอาง มือเอาเขาเรียกว่าพอแต่ค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นอ่ะมือกายหน้าผากว่า เรากลับจะถึงเส้นชัยแล้วกลับจะถึงเส้นชัยแล้ว ส่วนไอ้พลทหารมันก็จับกลุ่มคุยกันว่าเจ้าเมืองของกูนี่มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยวะ อยู่เมืองดีๆไม่ชอบอยากมานอนตากฝนตากฟ้าให้ทากมันกัดยุงลายมันกินเนี่ยโอ้ กูก็งงกูก็งงเต็มทีแล้วแหละว่าฉะนั้นความคิดของพลทหารกับความคิดของเจ้าเมืองมันคนละอย่างกันนะ มันคนละอย่างกันนะมันไปคนละอย่างกันเลยนะ ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่ากายของเรานี้เนี่ยยังไงมันก็แก่ยังไงมันก็ตายแต่ถ้าเราใช้กายนี้เนี่ยไปในทางที่ชอบไปในทางที่อันควรเนี่ย มันก็จะได้ผลตอบรับมาทางที่ดี แต่ถ้าเราใช้กายอันนี้เนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกในทางที่ไม่ควรนะชิบหายเลยนะไอ้เท่านี้เนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปบ้านปั๊บเมียนี้หายอีก เมียนี้หายขึ้นมาอีก กูอุตส่าห์ไปเผยแพร่กูอุตส่าห์ไปขยายอาณาจักรและจะเอาเพชรนิลจินดาของเมืองนั่นเมืองนี้มาให้มึงอ่ะ เพียงแต่แค่ว่ากูหน้าไม่อาบแค่นั้นเองแค่ศัตรูตีกูเนี่ยตีกูหัวแตกตาก็เบี้ยวแขนก็หักแค่นั้นเองมึงกลับรับไม่ได้ไปหาผัวใหม่ขึ้นมาเลย มันมีอยู่หลายคนนะมันมีอยู่หลายเมืองนะที่มีปมด้อยปมด้อยเพราะว่าสังขารมันไม่มีความสมบูรณ์ มันเป็นเขาเรียกว่าอยากได้ของคนอื่นจนเป็นเหตุทำให้ไม่ระวังไอ้คนข้างหลัง ไม่ระวังไอ้คนข้างหลัง ฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่าความล่มสลาย ของเมืองใหญ่ๆที่กล่าวมาแล้วนี้เนี่ยมีผลมา3อย่างก็คือ1มีผลมา3อย่างก็คือ1ทำลาย ในสิ่งที่ฟ้าประทานให้กับชาวโลกไอ้นี่คือข้อที่1แหละข้อที่2ตัดรอนให้สัตว์โลกนั้นเนี่ยไม่สามารถก้าวเข้าไปสู่การพัฒนาตัวเนี่ยตามหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกข้อที่3กำจัดรอยยิ้มเนี่ยที่สัตว์โลกนี้เนี่ยเขาหาได้ยากเนี่ยให้มันสูญสิ้นลงไปเนี่ย โดยไม่แคร์สายตาไปเลยนะกูเกลียดมึง กูเกลียดที่มึงยิ้มกับพระพุทธรูปในโบสถ์นะกูเกลียดมึงนะเนี่ย กูเกลียดมึงไงกูเกลียดที่มึงปลดทองคาคอเนี่ยเอาไปให้พระพุทธรูปเนี่ยกูเกลียดมึงนะ การกระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยการจงใจสาปแช่งและการตัดรอนสิ่งเหล่านี้คือความหายนะ ไม่มีพระอรหันต์องค์ใดไม่มีเทวดาคนใด และก็ไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มีฤาษีตนใดที่จะเหาะเหินเดินอากาศเนี่ยเอาศีลสมาธิปัญญาของตนเองมารองรับได้ดอกนะเพราะว่ากรรมมันหนักเกินไปอุปมาให้ฟัง ก่อนที่ว่าเราจะไปฟังเรื่องราวของวรมันแห่งการล่มสลายเนี่ยเราก็มาฟังเรื่องของกรุงศรีอยุธยาก่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัว และมันยังมีตำนานยังมีตำนานยังมีเรื่องราวเนี่ยพอที่เราจะจับใจความได้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง พอเป็นสังเขปเอาไว้ก่อนก่อนที่ว่าเราจะไปฟังเรื่องราวของคำว่าการล่มสลายของวรมันว่ามันล่มกันแบบไหนจึงขออนุโมทนาสาธุเอาไว้แต่เพียงแค่เท่านี้ก่อน